สวัสดีค่ะป้าแบมพามากินจ่านวยท่าฉลอมนะคะ ก็มีก๋วยเตี๋ยวยำไข่มะตูมข้าวหมูแดงก๋วยเตี๋ยวยำแห้งไข่ บะหมี่เกี๊ยวเย็นตาโฟข้าวหมูกรอบก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวน้ำใส อร่อยอร่อยราคาเริ่มต้น30 บาทเองนะคะ เปิดตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึง2 โมงครึ่งนะคะ มาทานกับป้าแบมนะคะ ก๋วยจั๊บนะคะอร่อยอร่อยนะคะ เข้มข้นมากเลยนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ มีเครื่องในด้วยนะคะ ทานด้วยกันนะคะอร่อยมากเลยนะคะ แซ่บมากเลยนะคะ FC ที่จะมาเชียงใหม่นักท่องเที่ยวที่มาเชียงใหม่ก็มา เส้นสถานีรถไฟนะคะเลี้ยวขวานะคะเข้าซอย อันนี้ซอยอะไรนะคะ ป้านี่ซอยอย่างปะ
ซอยกองทราย
ซอยกองทรายนะคะเข้ามาซอยกองทรายเลยนะคะ มาที่ร้านจ่านวยท่าฉลอมได้เลยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะฝีมือมากเลยนะคะ ก๋วยจั๊บน้ำข้นอร่อยนะคะ สถานีรถไฟเชียงใหม่นะคะ เข้ามาซอยกองทรายนะคะ หรือมาจะมาเส้น สันปะคอยก็ได้นะคะ สันปะคอย ถึงทางแยก หมูทอด ก็เลี้ยวซ้ายตรงมาเลยนะคะ ก่อนจะถึงสถานีรถไฟอยู่ด้านซ้ายมือนะคะป้ายเด่นชัดมากเลยนะคะ รับประทานกันนะคะ ก๋วยจั๊บน้ำข้นนะคะป้าแบมสั่งก๋วยจั๊บน้ำข้นมีเมนูหลากหลายนะคะ
แล้ว800
อร่อยมากเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
นะคะ เดี๋ยว ตอน
อร่อยอร่อยนะคะเข้มข้นเข้มข้น นะคะ
ไปแล้ว
จ่านวยท่าฉลอมนะคะฝากร้านด้วยนะคะ ฝากร้านด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
น้ำอ่ะตอนนี้น้องมา พรุ่งนี้มา มันมาจดละไปแอ